ครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะผมวันนี้เราอยู่ในรองคู่เอกนะบอกศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับที่เวทีมวยรังสิตนะเป็นฝ่ายแดงครับผมยอดกฤษดานะปะทะกับฉายตะวันครับเปิดกันมาในยกสองเลยครับ ตอนนี้ฝ่ายแดงนะครับยอดกฤษดาต่ออยู่สองช่วงตัวครับ เคยเจอมาแล้วด้วยนะคู่นี้มีประเด็นเรื่องเตะกระจับครับ รอดูไฟนี้ครับ เอาให้หายคาใจกันไปเลยครับ ดูครับโอ้โหนี่ยกสองเองนะ แลกกันยังเดือดเลยครับคู่นี้ ทางซ้ายฉายตะวันโอ้ศอกซ้ายแม่ต่อยหน้าหงายเลยครับฉายตะวัน โอ้พอรู้ว่าเป็นรองเยอะนี่ บุกหนักเลยครับฉายตะวัน หนึ่งสองไปครับยอดกฤษดาโอ้ยเสียบเข่าขวาไป อ่าจะเอาลงไม่ลงนะ หักไม่ลงครับเสียบขวาศอกขวา เดินต่อครับฉายตะวัน ซ้าย ไม่เอาศอกมาแก้นะยอดกฤษดาไฟนี้ครับ ทีมหน้าไปหนึ่งที อุ้ยบวกศอก โอ้มาตรงไปครับ ไป แม่ขวางแทงไม่ได้ครับฉายตะวัน ซ้าย หลบขวาไปโอ้ย ซ้าย จับในครับยอดกฤษดา พยายามจะศอกขวา โอ้งัดศอกซ้ายงัดศอกขวาสวยครับฉายตะวัน ดูการดึงหลบ โอ้โห โอ้โหเดือดจริงๆนะคู่นี้เสียบขวาไป โอ้ยกสองแรกกันเดือดขนาดนี้แล้ว โอ้ยแข้งขวา โอ้มีน้ำมีน็อกแน่ครับคู่นี้ ดูครับจังหวะบวกศอก ขวาไปโอ้ย เดี๋ยวต่อเขาฉายตะวันงัดศอกไป นี่มีคืนเหมือนกันครับยอดอิสระ ทิมไป โอ้โหใครหมดก่อนนี่เป็นเรื่องแน่ครับ โอ้หมดยกสองครับ เอาละครับต้องขออภัยด้วยเมื่อสักครู่นี้หมดยกสามนะมาชมกันต่อในยกที่สี่ครับ โอ้ตอนนี้แดงครับยอดอิสระต่ออยู่สามสองครับ ตีตื้นมาแล้วครับฉายตะวัน เรื่องร่างกายความฟิตนี่ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับตัวนี้ฉายตะวัน ใครหมดก่อนนี่เป็นเรื่องแน่นอนครับคู่นี้ไปไป โอ้โหเจ้าขวาออกมาได้ครับ แต่ยอดกฤษดาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ โอ้ทีมลำตัวไปครับฉายตะวัน <laughs> ล้มคู่ไปเลยครับ โอ้เกี่ยวเขาล้มเองนะ เสียหลักนิดหน่อยครับ ตีไปโอ้ย เสียไปตี ตี ตี โอ้ยบุกหนักเลยครับฉายตะวันยกนี้ ซ้าย ตี ตีโอ้ย โอ้ยังไม่หยุดเดินเลยครับฉายตะวัน ตีตี ยอดกฤษดาโอ้ยจากกันแอบระวังเชือกด้วยครับ ซ้าย ขวางหน้าไว้ตี ตี ตี โอ้ยสายใบแรกกันไปคนละทีครับ ตี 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 โอ้ตายแล้วครับตอนนี้ไปเลือกแล้วยอดกฤษดาต้องเดินแล้ว ตี พี่เลี้ยงแดงบอกให้เดินเต็มกำลังแล้วครับเสียไป โอ้ยหมดหรือเปล่าครับฉายตะวัน ขวางหน้า <laughs> ทุบหน้ารัวๆเลยครับยอดกฤษดา โอ้โห โอ้ยเสียบซ้ายขวาไป ตีไปตีไปโอ้ยตีไป โอ้ตอนนี้ราคานี่ขึ้นลงเป็นหุ้นเลยครับแอบหมดยกสี่ครับ โอ้ดูเดือดจัดเลยครับ อ่าเรามาชมมันต่อยกสุดท้ายครับ โอ้ดูเดือดเผ็ดมันจริงๆครับคู่นี้ เสียไปโอ้ยยอดกฤษดาตีไปตีไปแอบมีศอกเหมือนกันครับฉายตะวันทิ่มท้อง ทุ่มไปเลยครับโอ้โห ยอดกฤษดาจับทุ่มลงไปเลยครับ ตี มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับ ฉายตะวัน โอ้แข็งแรงจริงๆนะ ตีเสียไปฉายตะวันเสียไป ตีโอ้ย อ่าตอนนี้ต้องรักษาตัวดีๆแล้วครับยอดกฤษดาซ้ายซ้ายคืนทิ่มหน้าไป รัดไว้ยอดกฤษดา ตี ทีมลำตัวไป โอ้เอาไม่ลงนะฉายตะวัน ไปครับทิ่มท้องไป โอ้โหดันหลังลงไปอีกแล้วครับ ยอดกฤษดา โอ้อาศัยความเก่าอะ ดูครับ <laughs> โอ้ใส่ความเก่าจริงๆยอดกฤษดา ซ้ายติดบังล็อกไว้แล้วครับ ไอ้ ไอ้ ซ้ายไป เออเกี่ยวเชือกไว้โอ้ โอ้เป็นเรื่องแล้วตอนนี้ โอ้วุ่นวายกันหมดเลยครับบนล็อก โอ้พลิกไปพลิกมาตอนนี้ โอ้เลทมาเหมือน้ำเงินแล้วครับ โอ้โหยังไงครับคู่นี้ ยอดกฤษดามาเดินครับ ซ้ายไปครับฉายตะวัน โอ้เป็นเรื่องแล้วครับตอนนี้น้ำเงินข้ามมาไปต่ออยู่สองช่วงตัวแล้ว โอ้โหยังไงดีครับคู่นี้ โอ้หมดยกสุดท้ายครับ แอบดูเดือดเผ็ดมันจริงๆครับ โอ้ขึ้นเชือกคู่เลยทีเดียว โอ้โหไม่รู้ออกหน้าไหนเลยครับกรรมการหนักใจแน่นอน โอ้มันจริงๆครับคู่นี้ โอ้ตอนนี้บนล็อกน้ำเงินนี่ห้าต่อครับ โอ้โหน้ำเงิน โอ้มาพลิกแซงเอายกสุดท้ายเป็นเรื่องเลยโอ้โห โอ้โหบ้าไปแล้วครับสุดยอดจริงๆครับสรุปเลยครับเป็นฉายตะวันครับพลิกเอาชนะคะแนนเจ้ายอดกฤษดาไปได้นะโอ้ในช่วงท้ายๆดูเดือดเผ็ดมันจริงๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ